โอ้ ต.ติเป็นอะไรนี่ โอ้ ต.ติเป็นอะไร บอกแล้วว่าอย่าลงอย่าลง <laughs> ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต่อต้อยดัมซิ่งครับ
เออหยอดนิดเดียวเอง
อ้าว อะไร
ฮะ หยอดหยอดมันมัน
เอ อ
มันโบ๊ะมันโบ๊ะ
ถ้าเบิดเพลากี่เลย <laughs> ครึ่งโลครับนี่
ง่างง่างครับ
หยอดหลุมหยอดหลุมอย่างนี้แหละครับหยอดหยอดหลุม <laughs> โอ้รถติดลมเลย
ติดหมูดู
เฮ้ยจะจะเต้า
จะเป็นอะไรวะ
เอ๋เมียนบันเบเตอร์รถไทยโมเตอร์รถไทยกี่เบตบาน ตติติดลมครับ <laughs> เอ๊ะไอ ตัวท็อปตัวท็อปติดลม เทปิดทางแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้รถไถมา ปาดออกครับ โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เต็ดเต็ด ผ่านแต่ว่านี่ อ๋อจอจอ เต็ดเต็ด โอ้ ช้ารถช้าเลยเลย <laughs> ไม่ไปครับ โซ่ไม่มีครับ โอ้โหตังโอตังโอ ตังโอตังโอ
ลีกองมุก
เออ
เม็ดโซ่น่ะ
โซ่หน่อยนาวะ ตอตีตอตีครับ เออ โซ่หน่อยน้องนู ฮัลโหล โอ้ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวรถ โอ้สเบอร์ไม่รถนี่ สิบัตไทยแลนด์นะ
เปิดเลยเปิดเลย
มือเท่าไอ้เจ๊
เรียบร้อยเราเลย
โอ้ลุงพรครับนี่
โอ้ยเกะกะเขาทำไมเนี่ยฮะ
<laughs> โอ้เกะกะทางเลยทีนี้ โอ้ย
ใจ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 
เอา เอายักษ์มาแล้วเจ้ายักษ์
ลูกลูกไอ้เจ้ายักษ์
เจ้ายักษ์มาแล้วเจ้ายักษ์ โอ้ยเจ้ายักษ์เริ่มพลือ
จ้าบังจ้าลูก
เลยเลยเลย โอ้ ไม่มีไม่มีโซ่อีกครับ <laughs> จอดพักเที่ยงพอดีครับ
จ้า
โอ้โซ่อะ
โซ่น้องลงความมืดเลย
โซ่เมียนติด
โอ้บอลเทเลอร์ นู่นนู่นอันนู้นร้อยสิบห้ามียาง
โอ้มาแล้ว โอ้ ต.ติครับ
ที่แรกได้สมัครเลย
นี่มาแล้วครับเที่ยวแรกได้ลากเลยครับ
เที่ยวแรกครับโอ้
เที่ยวแรกได้ลากคนอื่นเลยครับ
มาเซ่มาเซ่
โอ้ป่า มืดว่าจอดจอดเลยจอดเลยครับเกะกะนะ โอ้ป่ามืดว่าจอดเลยจอดเลย ครับดึงแล้วครับ นี่นิดเดียวเองกริก
มีเรือรถเล่าขาวไม่มา
เองเร่งฮะ
เรือรถเล่าขาว
เองเร่ง
สู้อะไรกัน
โน่โน่นี่ไอ้กลาเจ้า